สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงเงาะสวนเงาะตากับยายนะคะสวนเงาะตากับยายนะคะ ดูค่ะ ดูผลผลิตค่ะ กำลังสวยเลยนะคะ ดูลูก โน้มถึงพื้นเลยทีเดียวนะคะ ดูข้างบน ข้างบนเห็นไหมคะบนตรงนี้ นี่เลย สวยมากแค่วันนี้นั่งเล่นที่พื้นเลยค่ะ บรรยากาศดี แดดไม่มีนะคะ จะมาแนะนำทุกคนนะคะ ที่สนใจปลูกเงาะนะคะ ไม่ว่าจะอยู่แถบภาคอีสานนะคะ ภาคอีสานเราแต่ขอให้มีระบบน้ำหรือพื้นที่ที่ มีน้ำเนาะ เนี่ย นายช่างของเรา กำลังไลฟ์สดอยู่พอดี กำลังจะไถที่ปลูกเพิ่มด้านหลังโน้นนะคะเห็นไหม ปรับพื้นที่ปลูกเพิ่มนะคะ ปลูกเพิ่มนะคะ ก็คือตอนนี้เงาะโรงเรียนของเรา พร้อมที่ได้เก็บผลผลิตแล้วอีกไม่กี่วันนี้เองนะคะสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะเก็บผลผลิตได้แล้ว ต้นยังไม่สูงเท่าไหร่เลยเห็นไหมคะ แค่2 ปีกว่าๆนะคะ แต่ว่าการที่จะเร่งให้ได้ผลผลิตเร็วหรือแบบเนี้ยประมาณ2 ปีกว่าๆเนี่ยหนึ่งละใส่ใจเยอะหน่อยนะคะ2มันต้องพร้อมทั้งปุ๋ยทั้งน้ำเนาะแต่ถ้าปกติโดยทั่วไปแล้วส่วนมากเขาจะไว้ประมาณ 3-4 ปีเนาะ 3-4 ปีเขาถึงจะไว้ได้ แต่บังเอิญว่าต้นพันธุ์ของเรามันแข็งแรงคุณนี่ ต้นน้องแข็งแรงน้องพร้อมที่จะผลิตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ปีที่แล้วถ้าเราทำลูกก็ทำได้แล้วอะแต่ว่าเรายังไม่ไว้ไงมันต้นเล็กเกิน ต้นเล็กเกินแล้วน้องจะหนักกิ่งนะคะหนักกิ่งเวลาติดลูกอะมันจะเหมือนกับอายุยังน้อยเกินแล้วรีบให้มีลูกเกินอะเนาะมันก็ไม่โอเคนะอ่ะทีนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของต้นพันธุ์ด้วยนะคะ ที่แปลงของเรานะคะจำหน่ายต้นพันธุ์ด้วย ต้นพันธุ์ของเรา เราไปรับด้วยตัวเราเองที่สุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งเราเอามาเพาะปรับสภาพไว้ให้รอให้ลูกค้าแล้ว คือปรับให้เข้ากับอุณหภูมิบ้านเรานึกออกปะทางใต้กับบ้านเราจะไม่เหมือนกันนะคะฝนเขาจะเยอะกว่าเนาะบ้านเราฝนจะน้อยอ่ะเงาะโรงเรียนเงาะอะไรพวกนี้ก็คือเราปลูกได้แต่เราก็ต้องมีระบบน้ำนะคะ ใครที่สนใจปลูกก็เราพร้อมคำให้แนะนำคำแนะนำเนาะคำแนะนำสำหรับผู้ที่ต้องการคำแนะนำนะคะ ก็คือใครอยากปลูก ทัก inbox มาได้เลย ต้นพันธุ์มีพร้อมส่งทางไปรษณีย์ทางแหลกน้องไม่ช้ำแน่นอนนะคะ จะไกลแค่ไหนก็ส่งถึงนะคะ นี่ สวยไหมคะ สนใจทักแชทมานะวอนแอดมินด้วยนะคะ อนุญาตให้ทีชัยภูมิมีของดีนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย